ราคา
ครับครับเฮียกำลังกินข้าวอยู่เฮียสวัสดีครับ
อ๋อเปล่าสวัสดีครับแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นสวัสดีครับแซวเล่นครับแซวเล่นแซวเล่น
ครับ ครับ <laughs> กินข้าวอยู่
โอ้โหเสียงแหบมาเลยเป็นไรทำอะไรมา
<laughs> ตื่นครับตื่น
เอาเพิ่งตื่นอ๋อ
ใช่ครับ
เฮ้ยรถนี้มันรถอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับรถอะไรรถห้าแสนอะไรเฮียแต่มันแต่มันแรงสุดแล้วครับผมชอบคันเนี้ย
yes เฮ้ยเฮ้ยประมูลประมูลแล้วจะประมูลแล้ว
<laughs> ไม่มีตังค์เฮีย
ก็เราซื้อคันนี้ไปดิโธ
ของ ไม่อันนี้ไม่ซื้อผมน่าจะลองของเตรียมอาวุธหมด <laughs> ไม่
เอิญ
อ่ะใช่เหรอครับน้องชายว่าไงบุญเรือง
ไม่ซื้อใช่ครับ
แม่งผมเศร้าอ่ะพี่
เดี๋ยวเจอกันแล้วนะ
ครับ
เป็นไรอ่ะ
เหี้ยผมเศร้าอ่ะ
อยู่ไหนล่ะเดี๋ยวไปหา
อะไรนะ
อยู่ไหนเดี๋ยวไปหา
ไม่ด้วยความว่าผมอ่ะไปเพิ่งไปเก็บไปทำยามาใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วคือมันมีผมยาปุ๊บแล้วมันก็ด้วยความว่าตำรวจอ่ะมันไปเจอมันไปเจอที่ซ่อนยาของผมมันก็เลยยัดบินใส่
ตำรวจเจอที่ซ่อนยาของเองหมายความว่าไงวะ
ก็เจออยู่ในรถอ่ะ
อ้าวแล้วเมื่อรถจอดตรงไหนวะมันถึงไปเจอ
อะไรนะ
เอามันมึงจอดตรงไหน
จอดอยู่ตรงกาลาดแล้วมันพัง
จอดกระดาษแล้วพังอ๋อรถเดี๋ยวนี้รถจอดกระดาษพังมันในนี่ด้วยเหรอวะ
ใช่ครับมันจอดไม่ตรงระเบียบมันก็ค้นได้ครับ
เอาเหรอเอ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 อ
อืมติดลบอะดิเฮีย
เท่าไหร่วะ
หมื่นแค่หมื่นกว่าบาทเอง
มึงไปจอดอีท่าไหนของมึงว่าเออเดี๋ยวโอนให้เป่าเบอร์อะไร
เฮียครับเฮียแม่งก็มีเฮียเนี่ยแหละที่เข้าใจผมไม่ผมไม่ขอใคร
แล้วเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ยแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้าอยู่โกดัง
บ้านนี้มึงอยู่ไหนอยู่ไหนนะ
อยู่โกดังครับโกดังซ่อมสร้างครับ
โกดังตู้เหรอ
ใช่โกดังซ่อมสร้างเขาเรียกว่าโกดังซ่อมสร้าง
ไอ้เหี้ยโกดังซ่อมสร้างเออเดี๋ยวไปหากันเนี่ย
เมื่อกี้นะครับ
เดี๋ยวเอาให้เออ
ฮัลโหล
คิดถึงจุงกระเบยอยู่ไหนจ๊ะ
อะไรนะ
อยู่ไหนจ๊ะคิดถึงจัง
อยู่ตู้อยู่ตู้ตู้เซฟฮะ
เราทำอะไรที่ตู้อะ นี่เราแอบนัดผู้ชายคุยกันที่ตู้อีกแล้วเหรอ
เขานั่งคุยกัน โอ้ยเขาคุยกันอยู่ทั้งแก๊งเลยตัวเอง
อะไรโอเคเดี๋ยวไปหาจ้ะ
โอเคจ้ะ
เฮ้ย เจอภาพโค้งสัก ไม่ต้อง spoil นะครับไม่ต้อง spoil ไอ้บุญเรืองไปบินค้างเท่าไหร่แล้วที่หลังมึงช่วยจอดรถดิไอ้เฮีย ดี ซี เอ็น วันนี้ก็ทีนึงแล้วไปจอดรถโดนตำรวจจับ
ขอโทษเฮีย
หามึงเอ้ย
คนมันไม่รู้อ่ะ
ไม่ก็คือผมเลือกแล้วไว้ว่า
หมื่นกว่าเอง
คราวหลังรถมึงมียามไปจอดหลบๆเลยนะเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับง่ายๆผมสับเพ่าแหละ
เออ เท่าไหร่
ตอนแรก
ติดลบเท่าไหร่
ตอนแรกอะผมมาจอดดีแล้วด้วยความรถผมพังและคราวเนี้ย เขาด้วยความว่าผมมารับของรับของจะมาใช่ผมก็เลยจอดไว้
อ่าฮะ เออ
แล้วผมไม่คิดแบบว่ามันจะมีคนสันดานหมาคือแบบว่ามันมาชน
มึงอย่าลืมว่าไอ้พวกเฮียตำรวจมันก็เยอะมันก็หมั่นเคี้ยวเราอยู่ไอ้ห่าแล้วยิ่งมันไปเจออย่างงี้มันก็ยิ่งใส่หนักเลยดิ ไม่แล้วมันเจอตัวเองไหมมันพวกนี้มันเวลามันเจอยารถมันใส่บินได้เลยเหรอ
อะไรนะครับ
พวกนี้เวลาเจอยารถมันใส่บินได้เลยเหรอ
ใช่ ใช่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  เหมือนแฟนผมอะจอดจอดรถไว้
โพแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอยาโพแล้วอย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะมันมันมันน่าจะไอ้นี่มั้งผมว่ามันน่าจะแบบ
แล้วเงินแดงเงินแดงที่อะไรในรถมีไหม
เงินแดงไม่มีครับ
เอาไปแต่ยาล้วนๆเลย
ใช่
เท่าไหร่ทั้งหมดติดลบเท่าไหร่
หมื่นเดียวเองเฮีย ถ้าไม่ได้เฮียผมคงแย่
อ่ะติดไว้ใช้
โอ้ยเฮียน้ำตาจะไหลว่ะง่ายๆเฮียขอกอดทีนึงได้ปะ
ติดไปใช้จะมากอดทำเฮียติดไปใช้ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ไม่ผมขอกอดทีนึงง่าย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้าผมไม่มีเฮีย
ก็เกินไปไม่เดี๋ยวประมูล
ไม่ไม่ไม่ขอกอดทีนึงกอดทีนึงจบ
เออเอาเอา
แล้วกอดใครอ่ะ
ทำกอดใครอ่ะ
ง่ายถ้าผมไม่มีเฮียผมคงแบบว่าไม่มีที่เติมน้ำมงเติมน้ำมันแล้วอ่ะ
ก็เกินไป
รักและคิดถึงผมจะไม่โกหกเฮีย
เออ
อืม
ก็บอกตรงๆ
เป็นไงเหนียวปะขนาดผมเล่นน้ำลายด้วยเล่นลิ้นด้วยเหนียวดิ
เออสุดยอด
คือแบบในเมื่อคือผม
แต่มันพูดแต่มันมันพิมพ์มันพูดมาที่ไอ้คิงได้ยินมาคือมันจะอุ้มเหม่อไง
นั่นแหละ ผมเลยแบบว่า ปลอมตัว แต่ปลอมตัวมันเยอะไงผมเลยแบบโอ้
เฮ้ยเขาเขาจะเซลฟี่เขาตัวเขาเองอ่ะเองแอบมาทำไมอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้เขาขอโทษนะ
เฉิน
สวัสดีครับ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 สวัสดีจริงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
โอ้โหยืนข้างรถมองไม่เห็นเลยจริงเนี่ย สีคล้ายสีรถ
ว่าไงเหรอ
เออมือถือว่า
เฮ้ย
อยากอยากเดี๋ยวอยากเล่นเดี๋ยวอยากเล่น
แค่คนในบริษัท
ใช่คืออยากให้บริษัทรวมแก๊งเหลืองอย่างเดียวว่างั้น
ถูก
แบบ
แล้วข้าวหลังไม่มีเงินก็บอก
ถูก
ครับเฮีย
แต่
แต่ไม่ใช่โกหกได้หา
มันไม่คิดแบบนั้น
ผมไม่เคยโกหกครับด้วยเกียรติของลูกเสือลูกเสือข้อ
เราตกลงไงอ่ะ
จะไม่โกหก
เนี่ยเขาคุย
ข้อสองนั้นสารสัญญาว่า
กัน น่าจะให้เรื่องมัน
จะเหมือนข้อหนึ่ง
แค่ดองมั้ง
ก็คือจะไม่โกหก
ลูกเสือ
ข้อสาม
ประเด็นประเด็นคือตอนเขาไปตีกันมันมีคน
เราก็ไปอ่านย้อน
มันก็เลยลากมาถึงแก๊ง
มันก็จะเหมือนข้อหนึ่ง
ก็ถูก
จริงๆไอ้ลูกเสือเฮียนี่ไม่ต้องมีกฎก็ได้มีกฎข้อเดียวก็พอ
เออนั่นแหละประมาณ
ต้องเอาแกงเขามาคุยด้วย
แต่พูดให้มันเยอะแยะนะเฮีย
ถ้าจะจบอะ
ไปพวกนั้นนี่เขามีอะไรกันวะ เต้มีอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ถ้ามึงถ้ามึงไปตีแล้วไปอุ้มอะไรเขา
เรื่องยาวมากเลยตัวเองเหมือนแบบ เหมือนดอมอ่ะทำบริษัทกับไอ้หลอไอ้ตู้จบปูนกันทุกวันใช่ไหมแล้วเขาก็ไปมีเรื่องกับแก๊งเสื้อสีเหลืองอ่ะ
เดี๋ยวนะไอ้บุญเรืองก็อยู่ในแก๊งมาด้วยไม่ใช่เหรอไอ้แก๊งบริษัท
ไม่ไม่ไม่ผมมีแก๊งแล้ว
ใช่
เอาเหรอ
แก๊งดูไว้แล้วใช่ครับเฮีย
อ่ะแล้วไงต่อ
คือแก๊งมันมาหาเรื่อง
ไม่ไม่คือมันก็คือบริษัทอะมันไม่ใช่แก๊งอ่ะบุญเรืองอ่ะแล้วแล้วเหมือนกับเหมือนเรื่องมันละลามมาถึงแก๊งมะลิอ่ะตอนเนี้ยแล้วเมื่อกี้ก็คือตัดสินใจผิดพลาดกันก็คือไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดปลอมตัวไปตีเขาอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันอ่าแล้วก็ไปดันไปอุ้มศพเขาอีกซึ่งเขาห้ามอุ้มไงเฉินเหมือนแบบ
ห้าม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
มันไม่ห้ามอุ้มนี่อุ้มได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันถึงห้ามอุ้มล่ะทำไมถึงถึงห้ามอุ้ม
เพราะว่าเขาเป็นคนในสภาน่ะ
ก็แค่บวกกันขับเดิมพัน
ก็เขาก็โพสต์ทวิตถามเลยว่าสภาอยู่ไหม แล้วก็รีบไปเปลี่ยนชุดกลับอะไรเงี้ย
บ้า ถ้าเกิดเขาไม่รู้ว่าตัวเป็นใครมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยถูกต้องไหม
มันก็ใช่แต่ว่า
แต่เหมือนจะรู้ไงฮะ
ตำรวจจีนตำรวจจีนอยู่ดีๆก็เดินมาแล้วก็ค้นตัวแล้วก็ดูบัตรเลยโดยที่ไม่ถามไม่ไถ่ไม่พูดไม่จา
คนอยู่บนรถอะครับ ดูบัตรคนที่อยู่ในรถอะ
บ้าเขาก็ต้องขอตรวจก่อนไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ขอเลยครับอยู่ดีเขาก็เดินมาแล้วก็ตรวจไปเลย
โดมินิก
แล้วก็เราก็ถามว่าเอามาตรวจได้ไงเขาก็บอกว่าก็ก็แค่อยากรู้เฉยๆเห็นแต่หน้ากากเนี่ยคือมันทำได้เหรอ
บ้า
จริงๆต้องถามก่อนหรือเปล่าก็ใช่ไงครับมันก็เลยมันก็เลยเหมือนแบบแผนพังอะไรทุกอย่างพังหมดก็เลยยกเลิกยกเลิกไปแล้วค่ะ
ไม่หรอกมันอาจจะเป็นเพราะว่า
ก็ ตำรวจเขาทำอะไรอ่ะ
ด้วยว่าตอนนี้ตำรวจมันก็ไม่ค่อยถูกกับกับกับไอ้นี่ด้วยแหละมันก็ไม่ค่อยถูกกับประชาชนเท่าไหร่ช่วงเนี้ย
อืมใช่ใช่
ก็อย่าลืมว่ามันก็มีเรื่องนั้นก็ยังเคลียร์กันไม่จบพวกฉันก็ยังไม่ได้ไปทำอะไรพวกมันพวกเขาเลยตอนเนี้ย
ใช่มันนี่ก็พักเหมือนกัน
เออแต่กะว่ารอเขาเคลียร์ให้จบก่อนแล้วค่อยค่อยจัดการทีเดียว
พักแล้วที่เหลือมารีไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วมารีก็ให้เขาคุยกันนะเพราะว่ามันมารีเหมือนแค่
ก็เลยเท่ากับว่าที่อุ้มเขาไปแล้วตำรวจเลยรู้เลยรู้ไอ้คนที่โดนอุ้มก็เลยรู้ว่าเป็นใครเหรอ
ทำตามที่ ใช่เขาน่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันมีเรื่องกันอยู่พอดีแต่ว่าก็ก็วางไปแล้วค่ะวางศพคืนไปแล้ว
มันมันมันจับมือใครดมไม่ได้ป่ะถ้าปลอมตัว
ใช่มันก็ใช่แหละแต่เขารู้ไงเฉิน
เขารู้ว่าเป็นแก๊งเราอ่ะ
ใช่เขารู้
เอาง่ายๆอะ
เออจริงนะถ้ามันถ้ามันปลอมตัวมันก็สามไม่สามารถรู้
ใช่ครับสุดท้ายมันมันปลอมตัวแล้วมันต่อให้รู้ว่าตีกันอยู่แต่แต่เอ้าแล้วถ้าเกิดเจ้าตัวพูดว่าไม่ได้ทำมาแล้วไหนไหนหลักฐานนะมันมันท้ายมันก็อย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ตัว แต่อันนี้โดนตำรวจจีนเดินมาปุ๊บดอมินิกโอ้โหก็เลยแบบ
ลุง
แต่อันเนี้ยหยาบจริง
ย้ำไปแล้วหนูก็บอกว่าก่อนหน้านี้คุณต้องรู้นะ
เฮียเฮียเฉินผมมีเรื่องคุยด้วย
ว่าไงแต่ตำรวจนี่เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวต้องสักหน่อยนะจริงๆว่าไงน้อง
ผมด้วยเฮียตอนที่เฮียไม่อยู่ด้วยความว่าผมอยากสนุก
อ่า
ผมก็เลยเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีแดงผมก็เลยด้วยความว่าผมเรียนมวยแม่ไม้มวยไทยมาผมก็สอกกลับเข้าไปที่ดั้งของมันสามสี่ทีได้อะดั้งมันน่าจะบวมไปไม่รู้ไอไอไอเสื้อเหลืองอะไอเสื้อเหลือง
หามัวนี่ เรื่องนี้อย่าถึงสภาด้วยมึงมึงเปิดปีเปอร์ดิ
ไม่ผมจำเป้าไปแล้ว
ถ้าเรื่องนี้สภารู้สัตว์เราหนักแน่
ไม่ก็ก็
ไม่แต่แต่มึงทำได้มึงจะทำอย่างนี้เฮียไม่ห้ามเฮียไม่ว่าแต่อย่างที่บอกแหละว่ามึงมึงคิดให้รอบคอบเฮียไม่เคยว่าไม่เคยห้ามคิดให้รอบคอบน้องชายถ้ามึงจะทำเอาสนุกเอามันเต็มที่แต่ก็ระวังภัยมันมาถึงตัวเราแต่ถ้าเกิดมาถึงจริงๆอ่ะก็ช่วยกันแก้แต่ก็อย่างที่บอกถ้าไม่ถึงก็ดีแต่ถ้าถึงก็ไม่เป็นไร
สอกกลับหลังด้วยเมื่อกี้ง่าย
สอกใครวะไอ้พวกชุดเหลืองเหรอ
เออใช่
แล้วเขาไปตีกันแล้วมึงไปเอากับเขาด้วยเลยนะ
ใช่ก็ด้วยความผมใจร้อนอ่ะ
แล้วไม่ใช่ อาวุธแต่เขาไม่สงสัยมึงเหรอว่าทำไม
ไม่ผมปลอมชุดผมปลอมปุ๊บแล้วผมไม่ควักอาวุธผมก็นัวเลย
มือเปล่ามือเปล่า
โบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะผม
มันนะมัน
ต่อยไปที่กรามดังแป๊ะ
มันปะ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 
มันมันมันไปปะล่ะ
เยอะป่ะมันเยอะป่ะมันเยอะป่ะ
มันมันคนเดียวง่ายๆพวกผมลุงกันไปสิบแบบต่อยกันเองผมเน้นต่อยพวกกันเองอยู่แล้วท้ายทอย
โอ้ยนางตีนสรุปเล่าตั้งนานมันมีคนเดียวไอ้หน้าเหี้ยไม่พูดเลยเริ่มอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่บอกแล้วเหี้ยไม่บอกให้ผม
เรื่องกะเมื่อกี้มึงเหี้ยจะรู้มึงเหรอเหี้ยที่มึงพูดมึงเปลี่ยนชุดไปขนาดนี้กะว่าอย่างนั้นก็ต้องสิบสิบ
เหี้ยก็ผิด
โอ้โหนี่มึงเปลี่ยนชุด
ต่างผิด
เปลี่ยนชุดพาคนสิบคนไปกระทืบคนเดียว
อ่ะก็ใช่แล้วๆเอ้าอ่ะถามถามจริงหนึ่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 งสมมติถ้าเราถ้าเราพลาดมาเราตายใครใครเราเราหนึ่งหนึ่งเราไม่สู้หมาหมู่เราสู้ตาย
ภูมิใจในตัวมึงจริง อ่ะก็จริง
เออ
ก็จริงอะนะยี่สิบยี่สิบกว่าตีนลุมกระทืบสองตีนใครจะเอาสู้วะ
ใช่ ใช่แล้ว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 มันน่าจะแก่ด้วยแบบผมก็เลยลุมแม่งสิบกว่าคน
ไอไอไอที่ไอที่หัวเมนเมนป่ะที่หัวหัวเมนเมนป่ะ
ไม่ใช่หัวไม่เป็นแจ็คแกงแล้วถ้าหัวไม่เป็นโดนผมสาวแล้วใช่เหรอเออไม่กลัวสาวพี่กลัวสาวไปสาวมาไอ้นี่หนามจิ้มมืออีกอะใครรับผิดชอบ
ย้ายแก๊งเลยเหรอย้ายแก๊งแล้วเหรอ
ดมงานได้ใช่ย้ายแก๊งเรา
อ้าวแล้วอยู่แก๊งใครอะ
ไปอยู่แก๊งหน่วย
เอ้าเหรอ
ใช่ เฮียก็
ไอ้เฮียมึงนี่ก็นะ
เอ้าก็ผมแล้วผมสุดอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์เนี่ย
โคตรเฟี้ยวเลย
ไอ้เปปีเตอร์
ครับพี่
ไปทำอะไรกันมาไอ้เมย์ไปทำอะไรกันมา
ไปหลอมแร่ครับพี่
ไล่นี่ก็ไปพูดไปจาเลยนะมึงเนี่ยมาเงียบ
พี่มีเศษทองไหมครับพี่
เศษทองไม่เศษทองไม่มีถ้าเกิดอย่างอื่นไม่แน่ใจเราไปดูเองจะเอาอะไรอ่ะเนี่ยเอามาไว้ที่เองดิ
เจ๊ชมบอกขาดแค่ทองครับพี่
ขาดแค่ทองเหรอประกาศรับดิประกาศรับเลยเดี๋ยวพี่พี่มีเงินอยู่ประกาศรับไปเลย
ตอนนั้นตอนนั้น
หมายถึงที่ตีอาวุธเองใช่ไหมที่เอาทำอาวุธพวกเองใช่ไหม
ครับ
เอ่อประกาศรับเลยน้องชายประกาศรับเลยประกาศรับเลยเดี๋ยวพี่ไอ้นี่ให้เดี๋ยวพี่ทิ้งเงินไว้ให้ ขาดเยอะไหม
น่าจะประมาณประมาณมันร้อยยี่สิบทีอะครับพี่ไม่รู้ใช้ทองเท่าไหร่
ก็จะแบบว่าขาดทองทั้งหมดเลยแบบเต็มจำนวนถูกต้องไหม
ครับ
นึง
ไม่ไม่ขาดขาดไม่เต็มปะเพราะว่า ตอนนี้เรามีทองเท่าไหร่นะพี่เปรม
โอเคใช้ทองหกร้อย แท่งละเท่าไหร่วะทองแท่งหนึ่งเท่าไหร่
ไม่รู้ราคาเลยครับพี่ แล้วเมื่อกี้ผมกิน
มึงจะทำตัวลึกลับทำไมอะนะ เออ ทุกวันนี้กูเจอคนแปลกๆก็รอบตัวแล้วมึงก็เอาอีกคน อะไรของพวกมึงหมดเนี่ยนะ คุณหมอหมอ
ใช่คะ
มีทองขายผมไหม
อะไรนะ
มีทองขายผมไหมผมขอซื้อต่อ
ทองไม่มีเลยค่ะ มีแต่ copper
บุญเรืองมีเศษทองปะ
เศษทอง
ใช่แล้ว
มีห้าสิบสาม
เฮ้ยบุญเรืองน้องชาย
ไม่เอาเศษทองไปหรอก
ทองมันมันราคาเท่าไหร่วะ
โอแพงอะเฮีย
แท่งละร้อย
มีแปดอันผมผมมีแปดอันขายขายเฮียสามพันได้ไหม
อ่ามึงเอามากูซื้อซื้อถือว่าช่วยกันเองเอามา เมื่อกี้มากิฟให้ปีเตอร์ไปเลยพี่ให้ปีเตอร์
แปดพันนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยเฮียห้าพันแล้วกันถือว่าช่วยกันเองไป
เมื่อกี้แม่พี่เปรมอ่ะผมไม่มี
เลขอะไรเลขอะไร
เอ่อหนึ่งสองหกกิฟให้เปรมก็ได้ไหนเปรมเลขอะไรมึงอ่ะ แต่ละคนนะไอ้เฮียนี่ก็จะทำตัวลึกลับก็ทำไอ้เฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้เฮียนี่ก็ใส่หน้ากากไม่มีใครคุยกับมันได้นอกจากไอ้เกียร์
เลขอะไรอ่ะใครเลขอะไรอ่ะเฮ้ย
ไอ้เฮียนี่ก็สติไม่ดีหนึ่งสองหกเอาคลิปมา เดี๋ยวเอาให้ห้าพันเดี๋ยวโอนให้ครั้งนึง
เอาไม่เอาผมไม่เอาผมพูดไปงั้น
ไม่เป็นไรเก็บไปใช้มึงไม่ค่อยมีเงินนี่เก็บไปใช้ไปก่อน
ผมมีเฮียเฮียผมมี เฮียเฮียไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกผม
เดี๋ยวนี้คุยกันผ่านโทรศัพท์เหรอ
เลขอะไรเลขอะไร เศษทอง
ผมคือ autopilot เวลาใส่หัวหมีผมรักคำสั่งไอเกียร์อย่างเดียวมึงก็ถอดสิ
เฮียเลขอะไร
เออ
ไม่ไม่ปีเตอร์เลขอะไร
ถอดไม่ได้ต้องไอเกียร์
ตัวเต็มดิตัวเต็มตัวเต็ม
เอาเศษทองใครเอาไหมอ่ะ
เอาเอาแต่ตัวเต็มอ่ะพี่เปรมใส่หน้ากากทำไมวะเนี่ย
เออ
แล้วคือปัญหาไปทำงานปีเตอร์มึงก็ไม่คุยกันเลยนะ
ก็คุยอยู่นะเมื่อกี้เขายังพูดอยู่เลยนะพี่หรือว่าเขาเพิ่งพอเจอพี่ปุ๊บเขาใส่หน้ากากเลย
สติไม่ดีแล้วเนี่ยแต่ละคน
หมายหมายหมายถึงพี่เปรมเหรอ
พวกมึงด้วย
เอ้าพี่พี่ให้ผมมาหกสิบแล้วล่วงไปเลย
เรียบร้อย แบ่งเขาไว้ไม่พูดแท้ๆไอ้สัตว์
ใครเห็นวงแดงอยู่บ้างไหมครับมันลีไม่เห็น
เห็นจ้ะ
ให้ซ้ำให้ซ้ำแล้วเต้น
วงแดงนี่วงแดงเหมือนเดิม
ให้ซ้ำแล้วเต้นด้วยหรือเชื่อ
ผมไม่เห็น
อยู่ก็ไม่เห็นอืม
เห็นนะผมเห็นปกติเลย
ต้องถามลุงว่าลุงไปไหนอ่ะ
สภาอยู่ไหนอ่ะจะจ่ายค่าแชร์
จ่ายค่าแชร์เราเล่นแชร์ด้วยเหรอ
จะค่าแก๊งน่ะตัวเอง
เจ๊เจ๊ไม่เอาของขาย
ต้องจ่ายให้ตรงเวลา
จ่ายจ่ายพวกโทนี่เป็นคนจ่ายไปแล้วเจ๊ไม่เอาพวกของขายตู้ไปขายรอบนี้มีเงินประมูลมีเงินประมูลไหมเนี่ย
โอ้โหไม่มีเลยตัวเองเขาเอาตังค์ไปถมทำอาวุธหมดเลย
เผื่อปิกาจูไมคันนะ
ไม่ได้ต้องมีคันเดียวต้องมีคันเดียว
อะไรน้อง
เจ๊ต้องมีคันเดียว
ตัวเองต้องได้ อา สามห้าแล้วแหละรอบเนี้ย
เตงเอ้ยเขาว่ายากว่ะ
จริงเหรอใครจะแย่งตัวเองไปอ่ะ
มันโหเยอะ หลายแก๊งเขามีเงิน
จริงเหรอมีแต่คนอยากได้เลยเหรอ
เขาว่ามันมันต้องมีคนมีเงินเยอะอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวกูขับไปแค่นี้แหละ
เออเงินไม่น่าพอนี่แพทนี่แพทจ๋าสุดสวยมีทองขายไหมจ๊ะ
ไม่มี
แล้วเนี่ยแล้วทำอะไรอยู่นี่ทำอะไร
ทองเปล่า
เออมีเศษทองป่ะมีเศษทองป่ะ
ยอมไหม
ไม่มี
เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอขอขอยืมขอขอปินโตสองอันดิขอปินโตสองอันดิ
เลขหนึ่งสองหกเป๋าเบอร์อะไรแพท
พี่เบมไปหลอม
สี่หกสี่หก
ให้อันเดียว
อุ้ยขอยืมรถก่อนด้วย
เอาเอา copper ป่ะเฮียเอา copper เปล่า
อะไรนะ copper เหรอ
แล้วเราจะไปไหนกันต่อ
รอป้ารอป้าสั่ง
copper ไม่ต้องไม่ต้อง copper พี่มี copper พี่มีเก็บไว้ให้พวกมันเอาไว้พวกเองเอาไว้ใช้
อย่าไปเยอะอย่าไปเยอะเขาสงสัยชัวร์
เตรียมก็มาเอาไป
ไม่ไม่เอาแบบ copper เป็นเศษอะ
ลำเลย
copper เป็นเศษไม่เอาไม่เอาพี่ไม่ค่อยไปโพอะไรหรอกให้ไว้ที่พวกมันแหละดีแล้ว
ปวดหัวเลย
มึงไปโพยาพี่ปะล่ะพี่ว่าจะไปโพอยู่
ไปปะล่ะ
เก็บขึ้นมาไปปะล่ะ
แล้วไปดิ
สองคนจะโดนทั้งตีนปะวะเจอตำรวจอะ
ก่อนให้ป้าให้ไปไหน
ผมไม่รู้ผมสู้หมด
จะไปโพยาตอนนี้เหรอครับ
ใช่เจ๊ไปปะ
ไปไหมล่ะถ้างั้นไปด้วยกันให้หมดเลย
เออ
ซอก็มีอยู่นี่
เพราะว่าจะทำเหมือนกัน
ไปดิไอ้เรื่องแบบอะไร
ฮัลโหล อ่ะอาเฉินจะไปโพยาเราไปโพพร้อมเขาไหม
เฮีย
เพราะว่าหนูใช่งั้นหนูรออยู่ตู้ป้าฝากซื้อซิปถุงซิปเข้ามาหน่อยดิ
เอ้ยด้วยด้วยด้วยเจเขาขอด้วยเขาขอด้วย
เอาเอาเอาป้าซื้อเผื่อเฉินด้วย
พูดตั้งแต่กี่ทุ่มแล้วใจ
ฮัลโหลป้า
ทุ่มกว่าๆปะ
ซื้อซื้อเผื่อเฉินด้วยนะ
ไอ้ ต่อน้ำหนักว่างว่าน้ำหนักตัวว่างปะน้ำหนักตัวว่างปะ
ถุงซิปอะ โอเคครับ
ผมว่าว่างสามสิบโลเลย
ต่อเบอร์อะไรนะสี่ห้า
สี่ห้าใช่
พูดตั้งแต่ตอนทุ่มกว่า
ตัวเองเคยตัวเองเคยแล้วใช่ไหม
จ๋าเคยเคยแล้วจ้า
โอเคงั้นเอาหน้ากาก
เหลือเชื่อ
คิดถึงปากฉลาม
คิดถึงสนับ
ปากฉลาม
ของแกเดี๋ยว
ที่ตำรวจ
เดี๋ยวก็ได้คืน
อ้าวคิงโดนยึดเหรอ
ใช่โดนยึดสามวันครับ
มันไปแทงตำรวจหน้าสอนอสงควร
โอ้โหผมเคยโดนมาแล้วโคตรทรมานเลยผมบอกให้อย่าพลาดไปแทงตำรวจในสนเลย
ลุงบอกลุงบอกว่าเอาเลยมันเผลอมันเผลอมันพลาด
ชิบหายแล้ว ตัวเองเขาขอยืมเงินแดงนะไม่ได้เขาคืนให้
เอ่อได้เขามีเก้าร้อยหกสิบพอไหม
ถุงเดียว
ตัวเองแล้วตัวเองจะโพยายังไง ถ้าตัวเองมีเงินแดงแค่นั้นละ
ไม่แต่
เออนี่นี่นี่ฮีโร่ฮีโร่สุดยอด
ขอยืมสองพัน
ไม่เจงยาเขามีแค่นี้เองเขามีแค่ร้อยอันเอง
ไม่แล้ว
ร้อยอัน
เฮียชอบมาฝากผมไว้เฮียเฉินโอ้ยบอกบอกบอกแค่เก็บไว้ให้เจมะลิเรียกอะไรครับคุณคุณมะลิ
เออเลขเออสิบห้าครับ
ไม่รู้ไง
โอ้ยมีอะไรก็ชอบฝากไว้ที่ผมผมว่างงเนาะ
ไม่ก็ฝากไว้ก่อน
เออเอาอีกไหมครับมีอีกสองพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อนค่ะว่าพอหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาคืนให้พรุ่งนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปขายยาพรุ่งนี้
มีอะไรอีกไหมครับเอาปงเอาปูนไหมเฮียฝากไปเยอะเลย
เออพอแล้วไอ้นี่กระใจใหญ่นะโอ้โหไอ้เฮียฝากทุกอย่าง เขาของเยอะกว่ามึงอีกดิดูสภาพมึงดิตอนเนี้ยดูได้ที่ไหนเนี่ยในตู้มีของเลยเนี่ยถามจริง
มีเหรียญขายไหมคะ มีเหรียญขายไหมคะ อยากทำอาวุธครับ
ผมว่าออกแก๊งแล้วมันเจอผมว่าเอามันโดนขัดไปไหมเอาตรงไหม
โอ้ยบนเรื่องนี้พี่ไม่ต้องลงชกเองหรอกนี่นี่นี่
ถ้าจะขายเหรียญหาเงินขายมารีได้นะคะเฉย
ได้จ้ะไม่ <laughs> เขาไม่มีเหรียญจะต้องถามพวกไอ้เกียร์จ้ะมีบอกพวกมันอยู่แล้วว่าใช่มันทยอยขายขายอยู่จ้ะ
เฮ้ยเฮียผมขอโทษด้วย
ได้ขายเหรียญเยอะเลยเหรอ
เยอะสิตัวเอง
ไม่แล้วมันมันไม่มีคนขายแล้วตอนนี้ใช่ไหมมันขายมันขายยากไหมไอ้มันไม่มีคนขายเพราะหายากเหรอ
ก็ก็เริ่มก็มีอยู่เหมือนกันเขาก็ต้องปั๊มตังค์เหมือนกัน
คุณมารีเลขอะไรฮะ
เลขสิบห้าครับ
โอ้ยเฮียเฉินก็ให้ตังค์เยอะเออก็เลยเลยเชื่อให้มันทำไมตั้งห้าพัน
อุ้ย
เนี่ยเราก็ชอบฝากให้ผมก็งงว่ะเออใจ
อุ้ยอันนี้
คนขี้เขินกูก็
อันนี้คืออะไรอ่ะห้าพันเนี้ยอาเฉินให้
เขาให้มันเก็บไว้ใช้น้องน้องไม่ค่อยมีเงินเลยให้มันเก็บไว้ใช้
อุ้ย
ไม่เฮียเวลาเฮียทักข้อความมามันก็คนละแบบผมก็งงเวลาเฮียง่ายๆเป็นเป็นฟั่งเป็นฝาแล้วแก่เท่าไปเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เด้อ
เป็นฟั่งเป็นฝามึงเหนือทุกมึงเหนือทุกอันจริงๆนะ
ไม่นั่นแหละง่ายๆเราก็แบบว่า
เคไล
เราแก่แล้วเราเฒ่า
เคไล
ง่ายเดี๋ยวก็ขึ้นคาน
เคไล
มีอะไรเราก็บอกเขาไปตรง
ครับ
มือ
โกโก้มานี่ดิเดี๋ยวนี่ดิเดี๋ยวนี่เอาเดี๋ยวมานี่ดิบุญเรืองมึงตัวตัวกับเคไลไหมสักสักอันนี้ตัวตัวไหมกับเคไลเนี่ย
ไม่ผมไม่ทำผู้หญิงผมไม่ทำผู้หญิง
เคไลเปิดมันไม่ทำผู้หญิงเหรอ
เคไล
มันไม่ทำผู้หญิงมันไม่ทำผู้หญิงมันไม่ทำผู้หญิง
เคไล
มันไม่ทำผู้หญิงเคไลอีกทีอีกชุดใหญ่ใส่มันดิยงชุนใส่มันอืมอืมมันไม่ทำผู้หญิงไม่ทำผู้หญิงเหรอไม่ทำผู้หญิงไม่ไม่ทำผู้หญิงเหรอไม่ทำผู้หญิงเหรอไอ้สัตว์
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้บุญเรืองไอ้บุญเรืองพอแล้วพอแล้วพอพอโอ้ไอ้เหี้ยพอโอ้ไม่ทำผู้หญิงพอชกชกทั้งรัวเลยสัตว์พอแล้วเดี๋ยวน้องสลบพอแล้วพอแล้วน้องสลบพอพอเคไลพอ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 ไอ้สัตว์ชกสะน้องสภาพเสียเลยไอ้เหี้ยไม่ทำผู้หญิง
ก็กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้สัตว์พอชกชกไม่หยุดเลย
พี่เฉินเขาสั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทษทีโทษทีพี่ลอง
แต่เขาสั่ง
เช็คน้องหน่อย
ไม่เขาสั่งให้อยู่ตั้งนานแล้วนะเคไล
<laughs>
สงสัยน่าจะเพลินนะ
ส่วนตัวกันไอ้นั่นส่วนตัวกัน
หน้าพี่นะไอ้เวร
ไม่ไอ้เจ้านี่ก็ส่วนตัวกัน
โอ้โอ้อย่างอนกันนะฮะ
นี่พอต่อยเสร็จบอกอย่างก่อนพอต่อยเสร็จลูกออกลูกโอโอเออเออเออได้ว่ะ
ชอบแล้วโอ้โอ้แหละ
แต่รอซิปน้องกันเราไปโพยากันเอาแบบมันๆแล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไป
นี่เขาเพิ่งเคยทำงานกับตัวเองเลยไหมเนี่ยที่เนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวอันนี้หลังจากนี้ตัวเองทำงานอะไรเขาจะโผล่ไปหาตัวเองตลอดเลย
ใช่หรอ
ถือว่าชดเชยที่ชดเชยที่ทำให้สลับตัวเองต้องหาย
โอ้ยเนี่ยแหละไอ้อยู่อยู่กับเขาบ่อยขึ้นไงพอแล้ว
พี่มี painkiller ป่ะ
วันไหนมีคนแรกเดี๋ยวผมโทรหาพี่เอง
สี่สี่สี่ห้าครับ
เดี๋ยวพี่โทรหาเฮียเฉินนะคนแรกนะ
ชิบหาย
คุณแรก
อุ้ยหนักเลย
เปลี่ยนเป็นให้ให้ผมไปสร้างความวุ่นวายแถวนั้นเดี๋ยวนะไอ้บุญเรืองมึงขอ painkiller กูแล้วมึงปั๊มตรงนี้โอ้
เออพี่มารีผมขอ painkiller ไว้หน่อยดิ
มึงยังไงไอ้สัตว์เอ้ย
เอาแล้วก็คืนแล้วนะ
ขอหน่อยเถอะเอา
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอซื้อก่อนเดี๋ยวรอซื้อรอบใหม่ก่อน
อะไรอะ
แล้วกูหมดเกลี้ยงเลย มึงนี่นะกะเออจะให้พกไว้เผื่อตำรวจมาบุกพี่ใจนี่ ไอ้ห่าไม่มีแล้วพี่หมดแล้วพี่เหลือสองอันในตัวอัน
ไม่งั้นเดี๋ยวผมเอา
สอง
เอ ดี ไปด้วยป่ะ
พี่เอา เอ ดี มาพี่เอา เอ ดี มาไม่พี่ตอนแรกพี่กะว่าเราไปโพยาใช่ไหมพี่จะถ่ายเซลฟี่ตรงนู้น แล้วโพสให้ตำรวจแม่งมาสัตว์อยากบวกแม่ง
หนึ่งศูนย์เก้า
ถ้าแม่งพลาดเอาแม่งเออที
เฮียเฉินไม่มีใช้หรอกครับ painkiller
ครับไม่เป็นไรครับมีอยู่ครับสองอันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกโทนี่มาเดี๋ยวค่อยขอไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่เรียให้เฮียเฉินก่อนนะไอ้จริงอ่ะ
นี่ไม่ต้องไอ้ไอ้บุเรือแบ่งพี่เป็นคนละอัน
สองอันก็ได้
บุเรือเปล่าเบอร์อะไร
ใช่มั่ง
แป๊บนึง
จะตัวเองก็โอ้
โอ้โห โอ้โหปั๊มต่อหน้าต่อตา
เก้า
ใจบุเรือก็อยากจะด่านะแต่พอเจอตัวเองนี่ไม่
ใจเย็นพี่ก็เป็นคนใจอ่อน
ก็ไปนอนรอก็ได้ ถ้า painkiller มาซื้อได้รัวๆก็ว่าไปอย่างก็ฮี
ก่อนก่อนเป็นวัยรุ่นเลยได้เลย
สี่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 เลขสี่สี่
มาขันเอาของไปก่อนเลยก็ได้จะได้ไม่เสียเวลา
เฮ้ยบุเรือเงินแดงมันใช้เยอะกว่าน้องที่เราพกยาไปเอ่อเมดร้อยอันอ่ะก็ยาห้าสิบถูกปะ
อ๋อประเด็น
ไม่รู้ว่าใช้
ไม่ได้แล้วใช่ไหม painkiller
เฮ้ยคุณมารีครับเออครับยานี่มันอย่างละสามสิบป่ะครับใช่ป่ะสามสิบไหม
เจ๊เขามีเมดไปร้อยอันอ่ะเขาต้องพกเงินแดงไปเท่าไหร่
เมทเท่าไหร่
มีเมดไปร้อยอันร้อยอันเรามีเมดไปร้อยอันก็ที่เอง
ร้อยอัน
ที่พี่ห้าสิบ
พกเงิน ห้าสิบก็พกห้าร้อยก็พันหนึ่งฮะ
เดี๋ยวเรือพกเงินแดงไปด้วยนะเว้ยพี่มีเก้าร้อยเอง
ปัวปัว
พี่งั้นผมไม่เอาอาวุธไปนะ
ปัวให้
อืมแล้วแต่
พกไปดิผมว่าพกอาวุธไปสู้เลยได้ไม่ใช่เหรอ
เออเอาไปสู้ดิ
สู้ได้ใช่ไหมครับ
สู้ได้ครับตรงตรงเขตโพยาสู้ได้ครับมันสู้ได้อยู่แล้ว
เออได้ด้วยนะบอกเลยของหายได้ด้วย
แต่แต่ของหายได้ด้วยนะ ไม่ไม่ไม่แต่แต่ข้อดีคือเราพยายามเราพยายามสู้ในน้ำนะตำรวจมาชกเราในน้ำไม่ได้ล็อกในน้ำก็ไม่ได้
เอ้ยมึงกูฝากหน่อย
อยู่ในน้ำ
ถ้ามีสนับก็จะต่อยในน้ำได้ด้วย
ใช่ถ้ามีสลับต่อยมาในน้ำได้